สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ วันนี้แอดก็มาตามคุณยายเงนะครับ ก็ถือว่าหวยงวดที่แล้วก็ มีเข้านะครับ แต่เราตัดเล่นไม่ถูกกันเองเนาะ ความฝันยายเงวันนี้น่าสนใจนะครับ ยังไงแอดก็ขอฝากเพลงใหม่นะครับ อ๋อ จริงๆ เพลงใหม่วันที่ 9 เนาะ อันนี้ก็ฟังพลางๆ ไปเนาะ สองเพลงก่อนนะครับ วันที่ 9 ก็มีอีกเพลงที่ 3 ก็จะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับยายเงกันว่าฝันว่าอะไรนะครับ สวัสดีจ้าคุณยายเง
จ้าสวัสดีจ้า
ยังไงเนาะ งวดที่แล้วเสียดายเนาะ
จ้า
เราไม่ได้ตัดเล่นกันเนาะ โอ้ ก็ถือว่าเลขยังเข้าอยู่เนาะ
จ้า
แล้วได้ยังไง ได้กล่าวว่าก่อนที่หวยจะออก คุณยายฝันอีกเนาะ ฝันย้ำ ฝันว่ายังไงเนาะ เอาย้อนนิดนึงเนาะ เพื่อน FC เนาะ
น้ำไหลมา ไก่ตาย
อ๋อ น้ำ โดนน้ำท่วมตายหมดเลย
จ้า
โอ้
ไก่ตาย ถอด
ถอนขน
ขนสามคน
อ๋อ
มีแต่คนตายทั้งหมด
อ๋อ ถอนขนไก่ที่ตายแล้วใช่ไหม
จ้า
โอ้ ก็ตีว่า 90 เนาะ
จ้า
อ๋อ
เอาแต่ตัวใหญ่ๆ หมด เอาน้อยให้ยาย
อ๋อ เขาเอาตัวใหญ่ไป
จ้า
แล้วก็เหลือแต่ตัวเล็กๆ ให้คุณยาย อ๋อ แต่ไก่ก็ 9 ตายก็ 0 เนาะ
จ้า
ไม่ต้องตีเยอะเลยเนาะ เออ แล้วยังไงงวดนี้คุณยาย ฝันยังไงคุณยาย เล่าให้ฟัง
ว่าเราเดินไปต้นโพ
ต้นโพที่ไหนจ๊ะ
ต้นโพหลังวัด
อ๋อ
หลังวัด
อ๋อ ก็ที่ก็ตัดทิ้งเหรอ
จ้า ตัดทิ้งแล้ว
อ๋อ
ก็เปิดใจเสียง
อะไรนะ
เปิดใจเสียง
เดี๋ยวเพื่อน FC แอดก็พยายามแปลเนาะ เขาเปิดเครื่องขยายเสียง
จ้า
อ๋อ ได้ยินมาจากไหน ต้นโพเหรอ
จ้า
อ๋อ เขาว่ายังไงนะ เล่า
เขาว่า ไก่ถูกหวยเลย ไก่ถูกหวย
อ๋อ ใครถูกหวยบ้างอย่างนี้เหรอ
จ้า ไก่ถูกบ้าง หวยออกอะไร ออกแล้วบอก
เออ
ว่า 902
อ๋อ อุ๊ย เขาประกาศว่าหวยออกแล้ว
จ้า
อ๋อ แต่ว่าคุณยายได้ยินน่ะ มันออกมาจากต้นโพนี่เหรอ
จ้า
อ๋อ อืม ยังไงต่อครับเล่าเลยครับ
มาจบ
อ๋อ
<laughs> จบ
อ๋อแค่นั้นเองได้ยินเขาประกาศว่าหวยออก
จ้า
แต่เสียงดังมาจากต้นโพ
เสียงดังเปิดเสียงยังก็ เขาเปิด
เครื่องขยาย
เครื่องขยายบนเนี้ยแต่งานจ่อย
อ๋อ
เรา
อ๋อเหมือนกับเขาเปิดเครื่องขยายเสียง
จ้า
ว่าหวยออกแล้วใครถูกบ้าง
ใครถูกบ้าง
อ๋อ
ก็ประกาศ
ของเขาเอง
จ้า
อ๋อว่า
เลข902
อุ้ยก็ถือเลขเดิมของคุณยายเลยเนาะ
จ้าจ้า
อ๋อ
มันเลขเก้าเนาะ
เหมือนเลขเก่าเลย เลขที่นกบินมาบอกเนาะ
จ้า
อ๋อ โอ้โห
เสียดาย แค่นี้แหละ
นะครับอ๋อนะเพื่อน FC เนาะ บางทีก็
จ้า
แอดก็ต้องช่วยถามช่วยแปลเนาะบางทีคุณยายก็พูดภาษาไทยไม่แข็งแรงเนาะ
จ้า
<laughs> เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายงีนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันเนาะ
จ้า
จะได้อานิสงส์ร่วมกันเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ถึงเราไม่ได้ทำเราก็ได้แบ่งปันนะฮะ
ไม่ปัน
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ
จ้า
ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็ถือว่าเลขจะวนเวียนอยู่ที่เดิมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายเงมากนะครับสวัสดีคร
จ้าสวัสดีจ้า ถูกมาตัวรำไม่รวย
ับ สาธุสาธุจ้า
สาธุ